ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 577 ฆาตกรรมเพื่อนศิษย์ตอนที่ 5 ฟ่านฉีรู้สึกว่าในหัวใจของเขากำลังหมุนวน เขาอยากจะบอกผู้เยาว์โง่เขลาพวกนี้จริงๆเลยว่า พวกเขาเข้าใจผิดตั้งแต่ต้น ผิดตั้งแต่จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดแล้ว อูเสียต่างหากล่ะที่เป็นเหยื่อที่แท้จริงมาโดยตลอด ถ้าไม่ใช่เพราะอูเสียก็คงไม่มีใครในสำนักศึกษาเฟิงหัวให้ความสนใจหลีจือมู่ ความจริงแล้ว หลีจือมู่เป็นคนช่วงชิงตำแหน่งของอูเสียไป อีกทั้งยังโอ้อวดไปทั่ว ใช้ชื่อของอูเสือยกระดับจุดยืนของตัวเองอย่างน่าไม่อาย ปราศจากความสำนึกผิดแม้แต่น้อย แต่ศิษย์ของสำนักศึกษาเฟิงหัว ก็ยังเลือกที่จะเชื่อสิ่งที่ได้ยิน ทำให้ฟ่านฉีโมโหเป็นอย่างมาก ไป พวกเจ้าออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ ฟ่านฉีตะโกนออกมาด้วยความโกรธ ใบหน้าของเขาขึ้นสีแดงเป็นอย่างมาก ปกติแล้วฟ่านฉีจะเป็นคนที่อดทนเป็นอย่างมาก แต่ในครั้งนี้ เขามีอาการคันมืออยากจะฆ่าคน พวกผู้เยาว์เหล่านี้ต่างก็โกรธเคืองและจ้องมองฟ่านฉีด้วยความไม่พอใจ พวกเขาอยากจะโต้เถียงต่อ แต่เมื่อพวกเขาเห็นฟ่านฉีตัวสั่นด้วยความโกรธก็พากันตกใจ และลอบกลืนน้ำลายก่อนจะล่าถอยไปอย่างเร่งรีบ หลังจากผู้เยาว์พวกนั้นจากไปแล้ว ร่างอีกร่างก็ปรากฏออกมาจากด้านข้าง เขาก้าวออกมาจากหลังต้นไผ่สูง ไหล่ของเขาห่อลง สีหน้าหดหู่ คุณชายใหญ่ อาจิ้งพูดตะกุกตะกักอย่างขลาดกลัว ขณะที่มองฟ่านฉีตัวสั่นด้วยความโกรธ อาจิ้งงั้นเหรอ ฟ่านฉีพูด ในขณะที่ใบหน้าของเขาบูดบึ้ง ตั้งแต่ที่ฟ่านจัวไล่อาจิ้งออกไปจากที่นี่ เขาก็ไม่ได้พบกับอาจิ้งอีกเลย อาจิ้งค่อนข้างสู้ผอม ดวงตาที่มองมายังฟ่านฉีก็เต็มไปด้วยความเศร้าโศก คุณชายใหญ่ ทำไมท่านถึงทำตัวเองเช่นนี้ อาจิ้ง นี่เจ้าพยายามจะพูดอะไร ฟ่านฉีรู้สึกปวดหัวขึ้นมารำไร อาจิ้งก็สูดหายใจเข้าลึกๆ และเงยหน้าขึ้นมองฟ่านฉี คุณชายใหญ่ ทุกคนต่างก็เห็นว่าอูเสือมีเจตนาชั่วร้าย ทำไมท่านยังคงปกป้องมันอยู่อีก มันฆ่าหลีจือมู่ไปแล้ว เจ้าคนต่ำช้าสารเลวเช่นนั้น มันต้องถูกประหาร ท่านจะปล่อยให้มันอยู่ที่ป่าไผ่ต่อไปไม่ได้ ถ้ามันทำร้ายคุณชายรอง แล้วพวกเราจะทำอย่างไรกัน พอแล้วน่าอาจิ้ง ฟ่านฉีตะโกนเสียงดังขัดจังหวะอาจิ้ง ก่อนที่เขาจะพูดจบประโยค อาจิ้ง ครั้งนี้ข้าจะถือว่าเจ้าแค่จงรักภักดีต่อน้องจัว ข้าจะไม่เอาเรื่องไปมากกว่านี้ แต่ถ้าข้าได้ยินเจ้าพูดเช่นนี้อีกแล้วก็ ข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไปง่ายๆแน่ ในครั้งนี้ฟ่านฉีรู้สึกโกรธมากจริงๆ เฮ้ย ทุกคนในสำนักศึกษาเป็นอะไรกันไปหมด ทำไมพวกเขาถึงได้พิพากษาจะประหารชีวิตอูเสือจากข่าวลือที่ยังไม่ได้ตรวจสอบกัน ในคนทั้งหมดนี้มีกี่คนกันที่เคยติดต่อกับอูเสือจริงๆ น้อยกว่าจำนวนนิ้วมืออีกกระมัง ที่เคยพูดคุยกับอูเสือเป็นการส่วนตัว แต่พวกเขาก็พากันตราหน้าว่านางเป็นคนสารเลวชั่วร้าย และไม่สามารถรอที่จะกำจัดนางทิ้งไปได้เลย คุณชายใหญ่ได้โปรดอย่าดื้อดึงนักเลย อาจิ้งยืนกรานที่จะพูด ฟานฉีก็หมดความอดทนที่จะฟังคำพูดเหลวไหลของอาจิ้งต่อไป เขาคว้าคอเสื้อของอาจิ้งและโยนอาจิ้งออกไปจากป่าไผ่อาจิ้งก็กระแทกพื้นอย่างแรง เขามองด้วยดวงตาว่างเปล่า ขณะที่นั่งอยู่ตรงนั้นศิษย์จากทุกทิศทาง พากันมองมาที่อาจิ้งอย่างอยากรู้อยากเห็น ขณะที่เขามองตามหลังฟ้านฉีที่เดินเข้าไปในป่าไผ่เสียงร่ำไห้ของอาจิ้งก็ดังขึ้น คุณชายใหญ่ คุณชายรองนับถือท่านเป็นพี่ชายของเขาจริงๆ ทำไมท่านถึงพยายามทำร้ายเขา ทำไมท่านถึงนำอูเสือเจ้าคนไร้คุณธรรมเข้าไปใกล้คุณชายรองด้วย คุณชายใหญ่ นี่คือวิธีที่ท่านตอบแทนความไว้ใจที่คุณชายรองมีต่อท่านงั้นหรือ นี่หรือคือการตอบแทนที่ท่านอาจารย์ใหญ่เลี้ยงดูท่านมาจนถึงตอนนี้ อาจิ้งเสียสติไปแล้ว เขานั่งร้องไห้คร่ำครวญอยู่บนพื้นแข็งๆ คำพูดที่ออกมาจากปากของเขาทำให้ศิษย์ที่เดินผ่านไปมาทั้งหมดตาโตด้วยความตกใจ เอ๊ะ นั่นคืออาจิ้งนี่ ผู้ช่วยที่ได้รับความไว้วางใจให้คอยรับใช้ฟ้านจั่วอย่างใกล้ชิดมาตั้งแต่เขายังเป็นเด็กๆน่ะ และคำพูดที่ออกมาจากปากของอาจิ้งในวันนี้ ก็ได้เปิดเผยความจริงที่น่าตกตะลึง ซึ่งราวกับเป็นสายฟ้าที่ฟาดเข้าใส่ทุกคนในสำนักศึกษาเฟิงหัว ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 578 เตรียมการตบ ตอนที่ 1คำพูดว่ากล่าวด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดรวดร้าวนั้นทำให้ความคิดในใจของผู้คนหมุนวนปั่นป่วนไม่หยุด ทุกคนต่างก็รู้กันดีว่าฟ้านจั่วเท่านั้นที่เป็นบุตรชายในสายเลือดของฟ้านจิน ในขณะที่ฟ้านฉีถึงแม้ว่าจะมีความสามารถสูง และเป็นผู้มีคุณธรรม อย่างไรเสีย เขาก็เป็นเพียงแค่บุตรบุญธรรม ไม่ใช่คนในสายเลือดเดียวกัน ซึ่งความแตกต่างในความสัมพันธ์ของพวกเขานั้นทำให้ความคิดร้ายๆคืบคลานเข้าไปในจิตใจของศิษย์คนอื่นๆ ชื่อของอูเสวียถูกรังเกียจเหยียดหยามไม่หยุดหย่อน แต่ฟ้านฉีก็ยังยืนกรานปกป้องเขา กระทั่งนำเขาไปพักอาศัยอยู่ในป่าไผ่ซึ่งถูกสงวนเอาไว้สำหรับการฟื้นฟูฟ้านจัว หรือนี่จะเป็น ความจริงที่ไม่อาจพูดได้เบื้องหลังเหตุผลในการกระทำของฟ้านฉีนี้ ตอนนั้นเอง ความคิดพวกนั้นก็ผุดขึ้นมาในจิตใจของเหล่าศิษย์ทุกคน และชื่อเสียงของฟ้านฉีก็เสียหายมากอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนด้วย ทั้งนี้ฟ้านฉีกลับไม่รู้เรื่องเลย เขาก้าวยาวๆเข้าไปในป่าไผ่ด้วยความโกรธ และหยุดลงที่สนามหญ้า เพราะเขากังวลว่าสีหน้าอันโกรธจัดของเขาจะทำให้อูเสือกับฟ้านจัวตื่นตกใจ เขาจึงยืนอยู่ที่นั่นพักใหญ่ ก่อนจะตัดสินใจเดินเข้าไปข้างใน และฟ่านฉีก็พบว่าฟ่านจัวอยู่ในห้องคนเดียว พี่ใหญ่ท่านมาแล้ว ฟ่านจัวทักทายพี่ชายของเขาอย่างร่าเริง ฟ่านฉีก็พยักหน้าตอบรับ หลังจากที่แน่ใจว่าอารมณ์ของเขาสงบลงแล้ว เขาจึงถามขึ้นว่า แล้วน้องอูเสือล่ะ อยู่ไหนหรือ ข้างนอกน่ะ ในตอนนั้นฟ่านจัวอุ้มท่านแบะแบะไว้ในอ้อมแขน และยิ้มอย่างอิ่มอกอิ่มใจ ขณะที่ตอบพี่ชายไป นิ้วของเขาก็ลูบท้องน้อยๆของท่านแบะแบะอย่างนุ่มนวล ท่านแบะแบะก็ถอนหายใจเบาๆ ราวกับว่ามันฝืนใจยอมให้ฟ่านจัวลูบไล้ ฟ่านฉีในตอนนั้นถึงกับชะงักลง เอ๊ะ อูเสืออยู่ข้างนอกหรอ นางออกไปเมื่อไหร่กัน ในเวลาเช่นนี้ ถ้านางออกไปพบกับเหล่าศิษย์คนอื่นๆ อาจจะแย่เอาได้ ก็ออกไปสักพักแล้วล่ะ พี่ใหญ่ไม่ต้องห่วงหรอก นั่งพักดื่มชาก่อนเถอะ ฟ่านจัวพูด พร้อมกับดันถ้วยชาไปอยู่ตรงหน้าฟ่านฉี ฟ่านฉีก็กัดฟันแน่น แต่ในเมื่อเขาไม่รู้ว่าอูเสือไปที่ไหน เขาก็ทำได้เพียงแค่นั่งรอเท่านั้น ในขณะที่ฟ่านฉีนั่งกระสับกระส่ายอยู่ที่ป่าไผ่ อูเสือก็นั่งอยู่ในห้องทำงานของกู้หลี่เชียงเรียบร้อยแล้ว อูเสืออุ้มเจ้าแมวดำตัวน้อยไว้ในอ้อมแขน สีหน้าของนางสงบนิ่ง ขณะที่มองกู้หลี่เชียงที่กำลังยิ้มให้นางอยู่ อูเสือ เจ้ามาเยี่ยมเยียนข้าในวันนี้ มีธุระอะไรหรือ กู้หลี่เชียงยิ้มกว้าง ขณะที่จ้องมองอูเสือ ตั้งแต่อูเสือแสดงความรู้อันลึกซึ้งในวิชารักษาวิญญาณ กู้หลี่เชียงก็พบว่าเขาไม่สามารถวางท่าเป็นอาจารย์ต่อหน้าผู้เยาว์ตัวเล็กคนนี้ได้อีกต่อไป อูเสือก็ตอบด้วยน้ำเสียงไม่เร่งรีบว่า การพัฒนาวิชารักษาวิญญาณสำเร็จแล้ว เมื่อได้ยินดังนั้น ดวงตาของกู้หลี่เชียงถึงกับเบิกกว้าง เขาจ้องมองอูเสืออย่างไม่อยากจะเชื่อ เฮ้ นี่มันเพิ่งผ่านไปนานแค่ไหนกัน แล้วอูเสือทำสำเร็จแล้วจริงๆเหรอเนี่ย กู้หลี่เชียงคิดว่ามันจะต้องใช้เวลานาน และไม่เคยคิดเลยว่าอูเสือจะสามารถทำสำเร็จได้เร็วขนาดนี้ ในเวลาสั้นๆเช่นนี้ อูเสือทำสำเร็จแล้วจริงๆนะหรือ เจ้าหนูนี่ยังเป็นคนอยู่หรือเปล่าเนี่ย สำเร็จแล้วจริงๆหรอ กู้หลี่เชียงถึงกับกลืนน้ำลายเสียงดัง อูเสือก็พยักหน้าตอบรับเล็กน้อย นั่นจึงทำให้กู้หลี่เชียงตื่นเต้นจนมือไม้สั่น ข้าพร้อมที่จะกลับมายังคณะหมอเยียวยารักษาจิตวิญญาณแล้ว อูเสือพูด ได้ ทันทีเลย ทุกเมื่อที่เจ้าต้องการ กู้หลี่เชียงก็ตกลงโดยไม่ลังเลใจ ในตอนแรกที่เขาปล่อยอูเสือไปจากคณะหมอเยียวยาจิตวิญญาณ ก็เป็นเพราะเขากังวลว่า คนที่มีเจตนาไม่ดีแอบแฝง จะมาขัดขวางเจ้าหนูนี่นะสิ และทำให้การพัฒนาวิชารักษาจิตวิญญาณต้องหยุดชะงักลง แต่ตอนนี้วิชารักษาจิตวิญญาณเสร็จสมบูรณ์แล้ว กู้หลี่เชียงไม่สงสัยอะไรอีกต่อไป และเขาก็ไม่ต้องการอะไรไปมากกว่า การติดตราของคณะหมอเยียวยารักษาจิตวิญญาณให้กับอูเสือทันที ในตอนนี้และเดี๋ยวนี้เลย ไม่ใช่แบบนี้ อูเสวียตอบ พร้อมกับเงยหน้าขึ้นมาอย่างช้าๆ ในความคิดของอูเสวียนั้น เวลากำลังใกล้เข้ามาแล้ว เวลาที่จะเริ่มการแก้แค้นของนาง เอ๊ะ ทำไมถึงว่าไม่ใช่แบบนี้ มันคืออะไร เจ้าหมายความว่าอะไร กู้หลี่เชียงระงับความยินดีในหัวใจ และถามขึ้นมาทันที เขาไม่เข้าใจว่าอูเสวียหมายความว่าอย่างไร